อ่าเห็นไหม ตอนนี้เราก็จะได้ ตัดหัวเสร็จแล้ว เราค่อยมาตัดตัวสีฟ้า แล้วเราก็เอามาต่อกัน นี่
วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาเนาะ มาตามดู มาตามดูนะว่าเอ้ยถ้าเรายังทำยังปั้นไม่เป็นอ่ะ ยังปั้นไม่ได้อ่ะ เราจะมีไอเดียยังไงในการที่เราจะแบบแต่งงานเค้กฟองดองได้ มีหลาย episode แล้วก็เด็กๆชอบมาก เป็นอารมณ์อยู่บนทุ่งหญ้า แล้วก็มีบ้านอยู่บนนั้น
ค่ะตอนนี้ปูจะนวดเลย คือน้ำตาลฟอนดอนนะปูจะบอกอย่างนี้ เวลาที่เขาแบบโดนอากาศนานอะไรเงี้ยมันจะชอบเนี่ยเป็นเป็นแบบแตกๆแบบเนี้ย นะ เป็นแบบแตกๆ เพราะฉะนั้นต้องนวดค่ะ นวดให้เขาเนียน นวดให้เขาเนียนเลย ปึ๊บ ใช้อุ้งมือเรานี่แหละช่วยดันช่วยนวดเข้าไปให้เนียน พอเขาแบบเริ่มนิ่มแล้วอะค่ะ เราก็โรจ้ะ โรเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเค้กก้อนเล็กก็ไม่ต้องเตรียมน้ำตาลเยอะมากจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ เพราะว่านวดน้ำตาลใช้แรงค่อนข้างเยอะนะ แบบนี้เลยค่อยๆไป ค่อยๆไป สมมติโรแค่เนี้ยรู้แล้วว่าโอ๊ยน้ำตาลเหลือเยอะจังตัดเลย ตัดออกเลยแบบนี้ แล้วก็เราจะคุมเค้กสี่เหลี่ยมเนาะเราก็จะ ปึ๊บแบบนี้ค่ะ เราก็โรออกเลย นี่เห็นไหม นี่พอเราได้ความบางแบบประมาณนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ ความบางก็คือปูจะใช้ประมาณนี้เลย แต่ถ้ามือใหม่หัดทำนะ หนากว่านี้ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลยนะคะอ่ะแล้วเรายกเลยจ้ะ ยกแล้วก็เดี๋ยวไปคุมบนเค้ก ยกขึ้นแบบนี้อ่ะ แล้วเราก็คุม ค่อยๆคุมลง อ่าแบบนี้เลย จากนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยตัวตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยคือตรงมุมค่ะ เขาจะเป็นจุดที่แบบเสียหายเร็วที่สุดตรงมุมเนาะเราก็ต้องรีบจับก่อนที่น้ำตาลฟอนดอนจะแห้งนะคะ มีรอยแตกแบบนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา แต่งได้ ปึ๊บตรงมุมเนาะตรงมุมกับน้ำตาล น้ำตาลต้องนวดให้เนียนแล้วตรงมุมเนี่ยที่จะมันจะแตกได้ง่าย ปึ๊บแล้วเราก็ทำอย่างนี้นี่เจอกันที่เรียนบ่อยมากนะ แต่ว่าเพิ่งเจอพี่แป๊ดในไลฟ์ครั้งนี้นะพี่แป๊ดตามย้อนดูตลอดพี่แป๊ดน่ารักมาก ปึ๊บเดี๋ยวเราก็กรีดนะ เสร็จจากอย่างนี้ปุ๊บ ลูบเขาให้เนียนก่อนเลยแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลย <laughs> มีเด็กมากวนนะคะหนึ่งหนึ่งอัตราใช่ไหมอโป วางเลยตรงกลางแบบนี้ได้เลย นะปึ๊บ อืม แบบนี้เขาจะเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าต่างๆ อันดับแรกเราต้องโลก่อน โลให้เขาแบบว่าเป็นแผ่นแบนๆ เป็นแผ่นแบนๆเลย ก็ตัวนี้จะเฉพาะแค่ตกแต่งนะคะ ตัวนี้เฉพาะแค่ตกแต่งปุ๊บ โลมาก่อน จากนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราเอามาปุ๊บ แล้วเราก็คุมไปก่อน คุมไปก่อน เพราะว่าเราจะทำลวดลายบนเค้กอีกครั้งหนึ่งเนาะ คุมเหมือนเดิมเลย รอบสองนี้เขาจะคุมง่ายขึ้น เราเก็บตรงมุมก่อน เก็บตรงมุมตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เก็บตรงมุมให้เรียบร้อยก่อนปึ๊บก่อน สังเกตนะ ด้านบนบูยังไม่ได้กดไม่ได้อะไรนะคะซิลิโคน ซึ่งแบบเอาไว้ทำลายต่างๆเนาะ เอาไว้ทำลายต่างๆ ซึ่งลายก้อนเนี้ยปูจะทำเป็นภูเขา ปูก็ไกด์เลย ไกด์ไปก่อนว่าปูจะทำเป็นภูเขาปุ๊บ ไกด์ไปก่อน เอาไว้เหมือนวาด วาดอย่างเงี้ย วาดเป็นลายไปก่อน เพราะว่าอะไร ถ้าปูลงมีดปุ๊บ นั่นหมายความว่า ถ้าเราตัดไม่ตรงตามนี้ เมื่อไหร่ เค้กด้านหลังเนี่ยจะเป็นรอยแล้ว เนาะ เค้กด้านหลังจะเป็นรอย ปูก็ใช้มีดลงตามลาย นี่ พอปูได้ลายแล้วปูก็ใช้มีดลงตามลาย ทำเป็นภูเขาเลย อุ๊ฟ อ่า เห็นไหม ตอนนี้เราก็จะได้ลายภูเขาตามที่เราต้องการ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ภูเขาออกมา นี่ แล้วจากนั้นเราก็ลูบเลยทุกคน ลูบให้เขาแบบว่าเรียบที่สุด ตรงไหนที่เขาไม่ติด เราจะเติมทาน้ำเข้าไปด้านในเนาะ แต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนาะ เค้กก็จะไปแช่ตู้เย็น ความชื้นก็จะออกมา แล้วเขาก็จะติดกันเองทั้งหมดเลยนะคะ Peppa Pig ทุกคน เป็น Peppa Pig น่ารักมาก ตัวนี้ปูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อุ๊ย ว่าทำเยี่ยงไร ถามว่าทำยากไหม เราสามารถปริ้นตัวตัวการ์ตูนเนี่ยออกมา แล้วเอามาทาบตัดทีละส่วนทีละส่วน อย่างเช่นตัวนี้เนาะ เราก็ปริ้นออกมา แล้วเอามาทาบบนน้ำตาลฟองดองนะ เราก็ตัดทีละส่วนของเขา ตัดทีละส่วนทีละสี เช่น ตัดหัวเสร็จแล้ว เราค่อยมาตัดตัวสีฟ้า แล้วเราก็เอามาต่อกัน นี่ แล้วเราก็เอามาต่อกัน ส่วนตัวจอร์จทำตัวจอร์จ จอร์จก็คือตัวนี้นะ <laughs> ส่วนตัวจอร์จทำยังไงคะ ตัวจอร์จก็คือเราก็จะตัด ตัดก็คือปริ้นตัวจอร์ดออกมาเนาะปริ้นใส่กระดาษก็ได้แล้วก็เอามาทาบเป็นต้นแบบนะคะแล้วเราก็ตัดเป็นลายไดโนเสาร์แบบนี้คราวนี้ว่าเราจะทำยังไงอะพี่ให้มันดูแบบสวยขึ้นคมขึ้นการตัดรอยขอบตรงนี้ การตัดรอยขอบสังเกตเวลาเรางานวาดสมมติถ้าเป็นงานวาดละงานวาดที่มีขอบงานวาดที่ระบายสี งานนั้นจะดูสวยถูกไหมมันดูมีแบ่งสัดส่วนต่างๆแบบนี้มันก็จะดูสวยทำกรอบในแต่ละจุด แบบนี้ออกมาจังหวะที่เรา guideline ทุกคนปุ้ยก็ใช้หัวตัวนี้ หัวซิลิโคนตัวนี้เป็น fondant tool แต่เป็น fondant tool แบบซิลิโคนเขาจะมีเป็นเซต สี่ห้า ตัวเลยนะ ถ้าใครสนใจตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะทักเข้ามาได้นะคะปูมีเยอะเลยเพราะว่าปูใช้เนาะแล้วปูก็เอามาเอามาเผื่อเพื่อนๆแล้วก็นักเรียนที่ทำด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราไกด์เข้าไปก่อนตัดตามแบบตัดตามแบบเสร็จเดินเส้น เดินเส้นตรงนี้ รอบทำหูตรงตานี่ก็คือวงกลมธรรมดาถ้าเป็นการ์ตูนเด็กอ่ะมันจะง่ายมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นวงกลมเป็นอะไรง่ายๆแบบนี้เนาะที่แบบไม่ต้องลง detail อะไรเยอะนะคะตัวเนี้ยเราก็จะสามารถแต่งกันได้นะอ่ะคราวนี้ปูจะเอามาขึ้น เอามาขึ้นมาเลยจ้า นี่ Peppa Pig มาอยู่นี่แล้ว จริงๆตรงเนี้ยติดหรือไม่ติดน้ำก็ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เหนียวแน่นหนึบติดอยู่แล้วเนาะมันเป็นสองมิติเราก็จะต้องดูมุมนี้คราวนี้ทุกครั้งที่ผู้บอกเนาะถ้าเกิดมันโล่งจนเกินไปเราต้องหาไอเดียมาแต่งมันอาจจะเป็นเมฆก็ได้นี่ถ้าถ้าถ้าเกิดเราทำเค้กก้อนใหญ่เราก็ใช้เมฆอันใหญ่อันนี้ก็จะมีตัวกดเมฆนะทุกคน อันนึงเนี่ยหกสิบบาทมีสี่อันนะมันมีสี่อันของผู้ทำหักไปอันหนึ่งนะของผู้ไปทำหักไปอันหนึ่ง เราก็หาซื้อมาใช้ได้หรือว่าทักไลน์เข้ามาก็ได้นะปูจะมีพวกอุปกรณ์งานฟอนดอนนะอะไรที่เป็นงานฟอนดอนปูมีหมดเพราะว่าปูใช้นะปูก็จะเอามาด้วยนะคะจากนั้นสิ่งที่ปูจะทำคือสมมติก้อนนี้เมฆมันตัวเล็ก พื้นที่มันเหลือเล็กแล้วน้อยแล้วเหลือนิดเดียวเพราะเราต้องการ Peppa Pig ตัวใหญ่ใช่ไหม เราก็แต่งด้วยเมฆอันน้อย จุดไหนที่เขามีการแตกที่มุม ปูก็ใส่เข้าไป ใครเพิ่งเข้ามานะอันนี้เป็นเทคนิคนะเวลาที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรายังปั้นไม่เป็นอ่ะ เราก็มีไอเดียแบบนี้นะเสนอลูกค้าได้ทุกคน ปึ๊บ อืม ซึ่ง หญ้าจะอยู่ตรงไหนหญ้าต้องอยู่ตรงขาเปปป้านี่แหละ เห็นไหมไม่ยากเลย ดอกไม้เวลาวางดอกไม้ปุ๊บเราก็กดเขานิดนึงนี่ กดดอกไม้เล็กๆจิ๋วๆนะซึ่งดอกไม้ไม่ได้ไม่ต้อง fix size นะทุกคนตัวกดดอกไม้เล็กๆแบบนี้ค่ะเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะต้องแบบว่าดันใช้อะไรดันเข้ามา กดกดเสร็จแล้วเราก็ดันเข้ามาแบบเนี้ยเราก็จะได้ดอกไม้จิ๋วคือกดตัวนี้จะได้ตัวนี้ออกมามันจะเป็นไซส์เล็กจิ๋วเอาไว้แต่งนะมันก็จะน่ารักน่ารักเลย ทักทายกันเข้ามาเลยนะทำเค้กคนเดียวมันเหงา แต่อ้อมบอกพี่ว่ามันเต็มมากแล้ว <laughs> อ่าไอเดียวันนี้ เวลาที่เราจะทำงานฟอนดอนแล้วเราแบบยังปั้นตัวตัวนั้นไม่ได้ ยังปั้นแบบแบบนั้นไม่ได้ เราก็สามารถเสนอแบบอื่นๆให้ลูกค้าได้นะ ไม่ใช่เขาส่งมาแบบนี้แล้วแบบเราทำไม่ได้ก็ปฏิเสธไปเลยอย่างเงี้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันตัดโอกาสตัวเองเนาะเราอาจจะเสนอในงานรูปแบบอื่นที่เราทำได้เนาะอย่างเช่นถ้าเป็นงานนี้ เป็นงานนี้เป็นงาน Peppa Pig อันนี้อันนี้อันนี้ที่ร้านเนี่ยคือไม่ใช่ทำไม่ได้นะ แต่ว่าลูกค้า request มา ว่าอยากได้ประมาณนี้นะคะเนาะเราก็จะ เปลี่ยนไอเดียตรงนั้นนะเป็นงานเค้กสองมิติแทน จากสามมิติเป็นสองมิติแทน ส่วนถ้าเกิดใครนะอยากลงลึกนะ ในเรื่องของการปั้นอยากจะฝึกปั้น อยากจะฝึกปั้นอะไรที่มันง่ายๆนะปูแนะนำตัวนี้ ปูแนะนำคอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะปูขอแนะนำคอร์สเรียนตัวนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงตัวนี้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นงานปั้นสอนทำงานปั้นคือจะเป็นสอนการทำงานปั้นตัว Peppa Pig สอนเค้ก Peppa Pig เลยสอนปาดสอนทำไอเดียสำหรับเค้กแบบนี้ ซึ่งปั้น Peppa Pig เนี่ยทั้งสี่ตัวนี้แล้วก็สอนทำน้องเป็ดสอนทำตัวแต่งตัวเห็ดตัวอะไรต่างๆขอบเค้กนะคะ เป็นเป็นคอร์สสำหรับงานปั้นเนาะซึ่งแบบแบบนี้นะปกติอะ ปกติแบบหนึ่งขายคอร์สอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะแล้วก็ถ้าใครนะสมัครภายในวันนี้ดูไลฟ์นี้แคปหน้าจอหน้าจอนี้ไปนะคะบอกพี่แอดมินนะทักแอดมินได้ทางไลน์เลยทางทางไลน์ครูปูนะคะ ทางไลน์ครูปู dot sugary นะคะบอกพี่แอดมินเข้าไปได้เลยนะคะว่า สนใจอยากทำคอร์ส Peppa Pig ตัวนี้ นะโอ้ยไม่ใช่อันนี้ผิด <laughs> ไลน์อยู่ไหนจ๊ะ จะหาไลน์ให้ดูแบบนี้ ปึ๊บ ทักไลน์ครูปู dot sugary เข้าไปนะคะจะเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบบาททุกคนหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะต่อคอร์สซึ่งพี่ปูมีแบบเดียวเหรอคะปูไม่ได้มีแบบเดียวนะปูมีหลายแบบมากสำหรับคนที่อยากฝึกปั้นอย่างที่บอกนะเพราะว่าตัวปั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายคนชอบก็ต่างคนต่างชอบเนาะ ถามว่าเอ้ยคอร์สแบบนี้ปูมีปูมีรูปแบบอะไรบ้างเดี๋ยวปูจะเอาให้ดูนะเป็นไอเดียนะทุกคนเป็นไอเดียอันนี้เป็นคอร์สสอนปั้น สอนปั้นแบบนี้เห็นไหม เขาเขาเรียกว่าเป็นตัวปูเรียกเค้กแบบนี้ว่าเค้ก under the sea เป็นสัตว์ใต้ท้องทะเลต่างๆนะอันนี้ก็จะสอนปั้นทุกอย่างแล้วก็สอนทำระบายเห็นไหมระบายที่ขอบเค้กต่างๆทำพวก spiral ทำปลาดาวทำอะไรต่างๆคือ สอนทุกอย่างตามแบบเค้กที่มีนะสำหรับงานปั้นนะทั้งหมดนี้นะคะวันนี้วันเดียวนะหกร้อยเก้าสิบบาทถ้าใครสนใจทักแอดมินเข้าไปได้นะ ปึ๊บอ่ะอันนี้จะสอนทำอะไรสอนทำเขาเรียกว่าอะไร ปูเรียกปูเรียกแบบนี้ว่าแบบ circus <laughs> เพราะว่ามันเป็นละครสัตว์นะมันมีช้างสอนปั้นเสือสอนปั้นลิงสอนทำโดมแบบนี้ซึ่งการทำโดมแบบนี้มันก็สามารถประยุกต์ไปได้หลายแบบ แล้วก็ธงระย้าข้างๆก็คือสอนทำหมดนะเราสามารถเอาไป adapt ตกแต่งได้ต่างๆแบบต่อไปแบบต่อไปคือแบบนี้ ตัวนี้คือแบบ jungle ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบ jungle ซึ่งแบบ jungle ตัวเนี้ยมันมีการ์ตูนเยอะมากเลย ตัวเนี้ยคุ้ม ตัวนี้คุ้มสุดบอกเลย มีตัวปั้นทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วก็เทคนิคการทำเค้กสองชั้น ต่อไปก็คือ เห็นไหมมีสอนโพนี่ด้วยอ่าแบบไหนที่กันฮิตๆนะปุ๊กก็จะเอามาทำเป็นสอนให้เพื่อนๆได้ได้ฝึกมือกันเนาะ เพราะว่าเวลาที่ฝึกปั้นอะอยากให้ฝึกปั้นแบบแรกๆแบบง่ายๆก่อน ซึ่งคอร์สสัตว์อะมันง่าย มันมันง่ายจาก ถ้าใครไม่เคยทำมันอาจจะมองว่าว่ายากถูกไหม แต่ในในการสอนอะค่ะปูจะสอนให้มันให้มันง่ายขึ้น คือเราเริ่มจากการปั้นวงกลม แล้วก็ประยุกต์บิดซ้ายบิดขวาให้มันมาเป็นรูปร่างสัตว์ต่างๆนะคะ ตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้แปล <laughs> ฟูเรียกตัวนี้ว่า Woodland Cake อ่า
แม่ไม่ใช่คนนั้นวะ
มีสุนัขจิ้งจอกกับนกฮูก เป็น Woodland Cake เพราะว่าตัวเค้กอ่ะเราจะสอนทำเป็นต้นไม้ <laughs> เป็นโครงต้นไม้อันนี้มันน่ารักมากนะ ซึ่งมันสามารถ adapt ไปแบบได้เยอะมากเลยอ่ะ ตัวต่อไปเดี๋ยวเอาให้ดูตัวต่อไป ใช่ค่ะพี่สาวตัวนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ตัวนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ตัวนี้เป็นหมีบอลลูนจ้ะ เป็นหมีบอลลูน ซึ่งจะสอนทำตัวบอลลูนด้วยนะ แล้วก็ตะกร้าหมีต่างๆ ทุกอย่างที่มีในแบบเนี่ยคือสอนทำหมด จะบอกว่าคอร์สออนไลน์สำหรับการฝึกปั้น มันดีตรงที่ว่ามันดูแล้วหยุด แล้วเราก็ปั้น ดูถ้าเรายังไม่ได้เราก็หยุดไว้ก่อน แล้วเราก็ปั้นจนกว่ามันจะได้ ซึ่งงานปั้นมันไม่ได้ยากตรงในส่วนของการปั้นสัตว์เนาะ มันจะเป็นการปั้นวงกลม ปั้นกระบอก บิดให้มันเป็นขาต่างๆ แล้วก็การขึ้นทรงต่างๆนะ ที่จะสอนในนั้นนะคะ ให้ดูแบบต่อไป <laughs> แบบนี้เป็นรูปปลา <laughs> เป็นสัตว์รูปปลา ซึ่ง คือตอนแรกปูอะมองว่าเฮ้ยปลาเนี่ยคนอาจจะสนใจน้อยถูกไหม แต่จริงๆแล้วอะออเดอร์ที่ได้อะมีคนสนใจปลา คือคนเลี้ยงปลาเขาจะก็จะมีมีเยอะใช่ไหมปูก็เลยเลือกเอาแบบปลามาด้วยนะคะอ่ะต่อไปปุ๊บหมดจากปลาแล้วเป็นอะไรคะ <laughs> หมดจากปลาแล้วก็เป็นเป็ด <laughs> น่ารักไหม <laughs> หมดจากปลาแล้วก็เป็นเป็ด ก็สอนทำลายน้ำด้วยนะ
เป็ดอะ
<laughs> เดี๋ยวนะ หมดจากเป็ด เดี๋ยวจะเป็นไดโนเสาร์แล้วลูกอ่ะสอนทำใช่
ไดโนเสาร์อะ
สอนทำลายน้ำต่างๆ หมดจากเป็ดเป็นลายนี้ค่ะทุกคน แต่แนวลายไดโนเสาร์น่ารักไหมน่ารักเนาะ
ดูหน่อย
นี่มาดูเร็ว อ่ะ ตัวนี้ก็จะสอนทำไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะ แล้วก็ลูกโป่งลูกโป่งทุกอย่างที่มีในเค้ก สอนทำหมดเลยทุกคน แบบสุดท้าย แบบสุดท้ายคือตัวนี้ ตาแนว <laughs> น้องหมา
คือตัวไหน
คือตัวน้องหมาลูก ตัวน้องหมาปัก
น้ำได้ใช่ไหม
ตัวน้องหมาตัวนี้จะบอกว่ามีสอนทั้งแบบขึ้นเป็นเค้กหรือว่าขึ้นเป็น mock up ก็ได้นะเราอาจจะทำแค่ตรงสีชมพูอะเป็นเค้กแล้วตรงหัวเราทำเป็น mock up แบบนั้นก็ได้ในคอร์สนี้มีสอนทั้งสองแบบนะแล้วก็เทคนิคนี้คือเทคนิคการทำกล่องของขวัญแบบเปิดเทคนิคการทำกล่องของขวัญแบบเปิดก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สน้องหมานะคะนะถามว่าพี่เยอะขนาดนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะทั้งหมดมีสิบแบบเป็น Animal Series นะคะคอร์สนี้เป็น Animal Series ค่ะทุกคนจะเป็นสิบแบบที่แบบเฮ้ยคนสั่งเยอะกูก็เลยเอามาทำเป็นคอร์สนะคะนะปกติ ปกตินะ ปกติคอร์สหนึ่งอ่ะมันเก้าร้อยเก้าสิบ ปกติคอร์สหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบอย่างที่บอกถ้าใคร สมัครภายในวันนี้นะคะเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นปูจะเอาหน้าปูไปไว้ตรงไหน <laughs> หน้าปูไว้ตรงกลางแบบนี้ <laughs> นะเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นทักแอดมินไปได้เลยแล้วก็ถ้าสมัครห้าแบบหรือว่าสิบแบบเนี่ยก็จะมีส่วนลดนะก็จะมีส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะมันจะตกแบบละสามร้อยกว่าบาทอะถ้าสมัครครบทุกแบบนะคะลองดูลองทักแอดมินนะคะที่ ไลน์ แอท ครูปู ดอท ชูการี แล้วก็แคปหน้าจอนี้ไปเลยนะคะเนาะทัก ไลน์ ครูปูนะคะ sugary เข้าไปได้เลยนะหลายๆคนในคอร์สนะคะเขาเขาก็ปั้นทำออกมาได้โดยการที่ฝึกจากงานเล็กๆงานงานที่ฝึกจากงานเล็กๆแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวกูเอาหน้านี้ออกก่อน คราวนี้ พอเราจะบอกว่า หลายคนที่ถามบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าไม่มีถ้าไม่เคยทำมาก่อนแล้วอยากจะไปแบบปั้นคนเลยหรือว่าอยากจะไปทำอะไรที่ advance เลยอ่ะกูตอบว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่างานอ่ะมันจะไม่เนียบเท่าคนที่เคยฝึกมือมาแล้วเคยปั้นสิ่งเล็กๆมาแล้วเคยปั้นแบบ รู้จักน้ำตาลฟองดอนมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้งานปั้นที่มันเนียบขึ้นอะค่ะคมมากขึ้นอ่ะมันจะทำให้คมมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะฝึกมือใครเพิ่งเริ่มปูอยากให้เริ่มตรงนี้ก่อนอยากให้เริ่มตรง basic ก่อนอยากให้เริ่มตรงงานงานปั้นสัตว์นี่แหละคือง่ายที่สุดแล้วก็ถูกใจเด็กมากที่สุดด้วย เนี่ยเด็กแบบเนี้ยเด็กแบบเนี้ย ใช้ mock up โฟมแบบนี้ เอามาติดกันเป็นโฟมกระทงนี่แหละ ให้เขาสูงแค่ประมาณสองนิ้วก็พอเราฝึกคุมเราฝึกปั้นพอเราปั้นได้แล้วแล้วเราพร้อมเมื่อไหร่ที่เราจะลงมือทำเค้กเราค่อยจัดเตาอบ ในระหว่างที่เรายังแบบยังยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อเตาอบหรือว่ารอจังหวะมันมีส่วนลดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราฝึกมือตรงนี้ไปก่อนได้ จะบอกว่าการปั้น <laughs> ยากกว่าการทำเค้ก <laughs> การปั้นยากกว่าการทำเค้กนะก็ฝึกมือไปเรื่อยๆเพราะอันเนี้ยมันต้องอาศัยประสบการณ์เนาะในการทำเพราะฉะนั้นคอร์สคอร์สนี้ถ้าใครอยากฝึกปั้นนะคะยังไม่จำเป็นต้องทำเค้กเป็นก็ได้ฝึกปั้นจาก mock up โฟมก่อนเพื่อให้เขาเป็นฐานพอปั้นเสร็จแล้ว เราสามารถแบบบี้แล้วก็กลับมาทำใหม่ได้แบบนี้นะก็คือวนฝึกมือไปเรื่อยๆนะคะเนาะสำหรับวันนี้นะคะใครสนใจอย่าลืมแคปตัวนี้ไปแล้วก็แจ้งแอดมินนะคะว่ารับโปรโมชั่นของวันนี้นะรับโปรโมชั่นของวันนี้นะคะในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีให้เลือกทั้งหมดสิบเอ็ดแบบ นะทุกคนสำหรับคอร์สสัตว์นะคะโอเค โอเคน่าจะหมดครบถ้วนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไอเดียมาฝากสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย